สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดหลังผึ้งโพรงครับ หลังผึ้งโพรงเทวา ตัวผึ้งมาอยู่แล้วแล้วก็ตัวผึ้งได้รัง หรือว่าตัวผึ้งนี่รังออกไปอะครับ เราไปเปิดดูภายในรังกันเลยครับ นี่ครับสภาพภายในรังครับ มีขี้หญ้ามีไรครับ แล้วก็มีรอย รังเก้าครับมีแมงมุมมีไรอยู่ครับภายในรังครับ รังป่านนี้ครับเราก็ทำการหล่นไฟครับ หล่นไฟเพื่อที่จะฆ่าแมงมุมครับ แมงมุมหรือว่า มดแมงอะไรต่างๆครับ แล้วก็ทำความสะอาดรังให้ดีครับเพื่อที่จะให้ผึ้งชุดไม่เข้ามาอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดรังครับ ใช้ทางมะพร้าวครับ แล้วก็ไฟเช็คจุดทางมะพร้าวหล่นรังไว้เลยครับ นี่ครับใช้ทางมะพร้าวลุ่นไปเลยครับเพื่อที่จะให้แมงมุม ยืดหยักย้ายเลยข้างในครับได้ใต้ไปหมดครับ ลนให้ไฟแรงได้เลยครับ ลนในตัวทางล่างเลยครับ ทางภายในภายนอกลังครับทางหน้าลังเลยครับเพื่อที่จะให้แมงมุม หรือสิ่งรบ เราลนให้หมดเลยครับเพื่อที่จะให้แมงมุมครับหรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับภายในรังใต้ไปให้หมดครับหรือแมลงแต่ว่าชอบอาศัยอยู่ในรังผึ้งครับ เมื่อลนเสร็จแล้วก็ใช้ก้านพร้าวเนี่ยครับกวาดออกมาได้เลยครับ เท่านี้ครับเรียบร้อยครับวิธีการลนรังผึ้งครับ กรณีเราลนรังที่ว่ามีผึ้งอยู่แล้วครับเราไม่จำเป็นต้องทาไข่ผึ้งก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีรอยไข่ผึ้งเก่าที่เกาะอยู่บนฝารังแล้วครับ เราก็ทำการลนได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ